สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเกลือไก่เนาะไก่ซุมนี้ก็ไข่แล้วพี่น้อง ไก่คอกใหม่ก็เริ่มไข่แล้วไข่สองตัวสามตัวแล้ว เดี๋ยวยายแก้วจะเอาอาหารใส่เนาะ
อาหารเม็ดล้วนๆเป็นอาหารบำรุงไข่โดยเฉพาะ
เพิ่นพายไก่พุ่นน่ะให้เพิ่นเบิ่ง
อืม
พายไก่พุ่นน่ะไก่เพิ่นน่ะ
เสริมวิตามินนิดหน่อย เพื่อกระตุ้นให้ไข่ดี อันนี้
ไก่ใหม่
ไก่เอาไก่เอามาใหม่แล้วสินี่ ไก่ใหม่
ไก่ใหม่ก็เริ่มไข่แล้ว
เริ่มเริ่มไข่ละไข่แรกๆมันสินว่าน้อยๆก่อนดอก
อืม
พี่ซุปพี่อยากแห้งเลย ฮะอยากแห้ง แม่มา นี่แก้วเตรียมให้อาหาร เข้าคุกวิตามินมาเถอะ ไปบ้านี่ อ่ะเอาตัวนี้ก่อน เข้าไปน้ำมันนี่ อืม โอ้แซ่บหลาย
ไก่มันหลายมันก็เข้า
เอาไปเทลงพื้นได้ไหนฮะนี่
ห้างมันบ่พอไก่มันหลายมันเข้าถึงบ่ได้
เอา
ลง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 
อ้าวนี่พ่อ อ้าวบ่เข้าไปใช่นี่ดื้อ ยายแก้วกำลังให้อาหารไก่เนาะ เป็นไก่พันธุ์ไข่ เก็บไข่ทุกมื้อพี่น้องในมื้อละ ห้าถาด ถาดหนึ่งมีสามสิบฟองห้าถาดกับประมาณร้อยห้าสิบ ได้วันละร้อยห้าสิบฟองบ่แม่นไก่ซุนี่เด้ซุ่มอยู่ในกรงนี่ยังบ่ทันไข่เลย พูนพูนพูนข้างนอกพูน
ไก่เต็ม แล้วข้องข้องมันอีกตัวหนึ่ง
อืม
สองตัว ไปไปไป คอกรุ่นใหม่คอกใน
อ่ะผสมอาหารที่เก่าเนาะให้คอกนั่นบ่เนี่ย รวมทั้งเบิดไก่เกือบสี่ร้อยเนาะ ไก่เกือบสี่ร้อยตัว แต่ตัวที่ให้ไข่ก็คือซุ้มนี่นะครับซุ้มนี่ อยู่นี่ร้อยกว่าตัว มันหูจักคือยังเนี่ยไปมันแล่นไปถ่ายที่ประตูแล้ว <laughs> แห่ยำๆมาเราอยากว่าจะ <laughs> นะ อยู่ในคอกไก่ก็จะมีมะยงมะย่างให้ได้ง่อย ไก่แน่เป็ดแน่เนาะ ไข่แล้วก็มี อ่ะยายแก้วเริ่มเอาเนื้อให้แล้วบัดนี้ เฮียมันเป็นปุ่มเป็นปุ่มมา มีไข่ อาจจะได้เก็บเอาไข่แล้วหลังจากเกลือแล้วก็ สิเก็บเอาไข่เนาะเดี๋ยวมันจะเหยียบแตก ห้างละหน่วยสองหน่วย เพราะว่ามันยังเศร้าอยู่ โอ้มาลี่ไข่อยู่นี่ก็มีบ้านนี่ โอ้กินเนื้อ อืม กิน แต่ละมือละเศร้าวะเถอะ ขาดบ่พอ
ถ้าเป็นไก่มันหลายมันอัง เอาถังคุกไป
อ่ะ ช่วงเขากินเยอะอยู่เนี่ยเขาก็ได้โอกาสเก็บไข่ตัวมัน อันนี้แกใส่ไข่มือที่พุ่น
เก็บไข่ ไข่ออกไปน้ำดูแล้วก็จะได้ไปเอา เนี่ยมาห้องไข่มันใหม่มันขี่ใส่ ขี่ใส่เอาเฟื่องออกเอาอันใหม่มาใส่
สองโมงสามโมงมันก็เริ่มไข่แล้วมัน
มันไข่จะเศร้าคนนั้นไข่จะเล็ก
นี่มันขี่บ่ห้องสีหน้าหนาไปยังได้หยิบออก
โอ้ยกระเจียวมาใส่ใหม่อยู่ บ่ทันได้แล้วเก็บแล้วพุ่นน่ะมันสิเอาก่อนก็บ่จัก เดี๋ยวก่อนน่ะมันสิมาเข้าไข่ก่อน
ช่วงเช้าอาจสิบ่หลายเนาะ
แล้วมันก็ไข่กินเนื้อแล้วมันก็ไข่
กินเนื้อแล้วก็ไข่แล้วบัดอิ่มแล้วก็ไข่แล้ว
ทุกไข่แต่เช้าคือโตมันบ่ได้ไข่หมู่บ้านนี่
มันบ่ได้ไข่เบิดทุกตัวเด้ มีบ่บ่มี
ไข่ม่วง
อ่ะอยู่แก่พี่มีบ่แต่เก่าเห็นมันมาลี่อยู่พี่ตัวหนึง อ่ะยัง บ่ไข่ ฮะ โซ่ไข่นำเฮา
ช่วงเช้าเนาะ
ในซ้ำนี้ละช่วงเช้าเพราะว่ามันไข่แต่เมื่อคืนนี่
จ้ะ สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย